ฝันว่าได้จับเชือก หรือฝันว่าถูกมัดด้วยเชือก ทำนายฝันว่าจะมีโอกาส ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นจับเชือก หรือฝันเห็นถูกมัดด้วยเชือก ทำนายฝันว่า จะมีโอกาสได้เดินทางไกล หรือโยกย้ายหน้าที่การงาน หรือย้ายที่อยู่อาศัยให้ระวังการถูกศัตรูปองร้าย ดูดวงด้านความรัก คนมีคู่ เรียกได้ว่าคู่ของคุณคงเป็นคู่ของปาต้องโกไปไหนไปกันด้วยตลอด แต่คนรักของคุณก็ยังแอบเจ้าชู้หวานเสน่ห์ไปทั่ว และยังมีอุปสรรคด้านความรัก ทำให้คุณต้องคิดมาก ดูดวงด้านการงานการเงิน การทำงานในต่างถิ่นหรือต่างประเทศจะประสบความสำเร็จ จะมีคนต้องการตัวคุณไปทำงานด้วย แต่ช่วงนี้จะรอไปก่อน ยังไม่เหมาะสำหรับการเปลี่ยนงาน เลขนำโชค สี่ สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่เจ็ดเก้า หกเก้าศูนย์ แปดหกหนึ่ง เพื่อนๆเคยฝันถึงเชือกหรือเปล่าคะ เคยฝันว่าจับเชือกหรือดึงเชือก เคยฝันเห็นแบบไหน ลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ